Oh my god ยาโดลิโอผมบอกเลยว่าเธอโคตรอยากชวนเธอมาโยกมาโยก baby คนดีให้พี่มีปีโป้ตัวเล็กๆระวังเอวจะเคล็ดพิมพ์นิยมแบบบ้าหุ่นอย่างเอ็กบัมบัมนะเบ้จนพี่อยากจะเช็คและมีผัวยังจ้าฮัลโหล baby ตัวเล็กโคตรเอกอะแบบนี้เลยสเปกว่ามันใช่เลยมันใช่อะอยากได้เธอมานอนตากตอนนี้เธอร่อนเอวใน TikTok ทำใจผมเต้นน้ำผมแทบกระชอกบอกไปก่อนนะว่าผมมาเอาจริงกดใจไม่พักไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยอ๋อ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 อยากจะได้สักทีเอา baby girl ได้ไหมคนดีอ๋ออย่ามาทำแบบนี้ใจคอของผมไม่ค่อยดีอ๋อ Oh my god ยาโดลิโอผมบอกเลยว่าเธอโคตรอยากชวนเธอมาโยกมาโยก baby คนดีให้พี่มีปีโป้ตัวเล็กๆระวังเอวจะเคล็ดพิมพ์นิยมแบบบ้าหุ่นอย่างเอ็กบัมบัมนะเบ้จนพี่อยากจะเช็คและมีผัวยังจ้าฮัลโหล baby โอ้ my god ยาโดลิโอผมบอกเลยว่าเธอโคตรอยากชวนเธอมาโยกมาโยก baby คนดีให้พี่มีปีโป้ตัวเล็กๆระวังเอวจะเคล็ดพิมพ์นิยม